เป็นปุ๋ยหัววัวคันไถนะครับ ปุ๋ยหัววัวคันไถ อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูสักต้นก่อนที่คุณใส่นะครับผมได้ทำถูกนะครับ ผมมือใหม่นะครับยังไม่เข้าใจทีครับเดี๋ยวต้องดูตัวอย่าง เพื่อนผมจะใส่แบบนี้นะครับอ๋อ จะโรยให้รอบๆต้นนะครับ ต้นหนึ่งก็ประมาณสาม สามสามเอ่อสามพรกครับทางใต้ว่าสามพรก สามพรกนี่ก็ประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลต่อต้น ขออนุญาตใช้ภาษาลากลางนะ เผื่อบางคนฟังใต้ไม่ถูก เพื่อนผมคนนี้ชำนาญเรื่องการทำสวนครับ ดูตัวอย่างเขาใส่ก่อนครับผมได้ทำถูกครับ จะโรยแบบนี้นะครับรอบต้นนะครับ
เนี่ยของเขารอย
เออโรยรอบต้นรอบรอบต้นนะครับ
ห่างจากโคนตัว
แต่น้องสาวก็ผมจะทำให้มันกระจายกระจายแบบนี้นะครับกระจายกระจายกระจายที่น้องสาวผมสอนนะครับอีกแบบนึงครับ
ห่างจากโคนว่ามันนั่นยอดมันตับ
อ๋อ อ๋อ ห่างจากโคนประมาณหนึ่งวาครับเขาบอกหลักการ
นั่นยอดมันตับมันหักอย่างนี้
อ๋อ
โคน
เห็นทางวิชาการบอกว่าถ้าปลายถึงไหนรากมันไปถึงนั้นเขาบอกนะ ว่าปลายมันอยู่ถึงไหนก็รากไปถึงนั้นแล้ว แต่นี้มันปาล์มเก้าเก้าปีแล้วของของรากเต็มสวนแล้วนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค โอเคจบคลิปนี้แล้ว ก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ช่วยกด subscribe ด้วยครับขอบคุณมากครับรักนะจุ๊บจุ๊บ ผมเสี่ยชล สวนเสี่ยชลคนหัวล้านครับผม รักนะจุ๊บจุ๊บ